เราชนะตรวจสอบสิทธิ์ทำแบบนี้ สี่ ขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์เราชนะนะครับ คลังมาเฉลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมาบอกครับว่าวิธีที่คุณจะตรวจสอบสิทธิ์เราชนะมีเพียง สี่ ขั้นตอนเท่านั้น และได้ข้อมูลมาจากทางกระทรวงการคลังนะฮะแล้วมาจากทางศาลเศรษฐกิจนะครับผมต้องขอบคุณทางฐานเศรษฐกิจและกระทรวงการคลังด้วยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ คลังเปิดวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เราชนะครับกลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทแบบง่ายๆใน สี่ ขั้นนะฮะ ผ่านเราชนะ .com ตั้งแต่เวลา หกโมงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์เฉพาะกลุ่มที่ ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มที่กลุ่มแรกนะที่จะได้รู้สิทธิ์ก่อนในวันที่ห้า วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับโครงการเราชนะเนี่ยจะเปิดให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันที่มีแอปเป๋าตังตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเราชนะเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเวลา สอง เดือนรวมเป็นเงินเยียวยาทั้งสิ้น เจ็ดพัน นะผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะครับแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจนะต้องขอบคุณฐานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังเปิดเมนูใหม่ตรวจสอบก็จะเป็นเปิดเมนูใหม่ครับใน ที่เป็นขึ้นคำว่าตรวจสอบสิทธิ์เราชนะครับที่เว็บไซต์เราชนะ .com เดี๋ยวผมจะพาไปดูในวันที่เปิดจริงๆนะครับแต่อันนี้เนี่ย ผมจะพูดให้ภาพรวมให้คุณเห็นทั้งหมดก่อนนะในเว็บไซต์เราชนะ .com ให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งและเที่ยวด้วยกันเนี่ย สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เราชนะได้ตั้งแต่เวลา หกโมงของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะครับโดย ผู้ที่รับสิทธิ์เราชนะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับแต่ตรงนี้เรามาทวนคุณสมบัติกันอีกรอบหนึ่งว่าใครจะมีโอกาสได้บ้างครับ คุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะครับก็คือ หนึ่งก็คือมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง คือไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เพราะมาตรา สามสิบสาม ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะมา สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็สี่ สาม ก็คือไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติการอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐข้าราชการการเมืองหรือผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะครับ ต่อไป สี่ ครับก็คือไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดตรงนี้ก็คือไม่มีเงินต่อปี สามแสน บาทนะครับในถึงรายได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันนะครับทั้งหมดทุกบัญชีเลยรวมกัน ห้าแสน บาทนะครับก็คือทุกบัญชีรวมกันไม่เงินไม่ถึง ห้าแสน บาท นะถ้าเกิดคุณตรงตามคุณสมบัติเหล่านี้ครับคุณมีโอกาสได้สูงมากเลยนะครับ และผมได้อ่านจากแหล่งข่าวมีแหล่งข่าวหลายๆที่นะฮะก็บอกมาว่านะฮะครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้เราก็ ลองดูกันอีกทีเพราะบางทีอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ มีคนใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในรอบแรกก็มีสิบล้านคนใช่ไหมครับแล้วก็เปิดไปอีกห้าล้านก็คือประมาณสิบห้าล้านรวมแล้วก็คือหลายหลายสิบล้านนะครับเกือบยี่สิบล้านนะครับรวมๆแล้วก็ถ้ามีครึ่งหนึ่งก็จะมี แปดเก้า ล้านนะครับที่จะได้สิทธิ์ในเราชนะแต่จะมีมากกว่านั้นหรือไม่ ก็เดี๋ยวลองประกาศกันอีกที เดี๋ยวเขาก็จะมีประกาศสรุปให้อีกทีครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ให้รู้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมจะไปดูวิธีตรวจสอบสิทธิ์เราชนะหรือยังครับ อ่ะ นี่ครับ วิธีตรวจสอบสิทธิ์เราชนะแบบง่ายๆครับ มี สี่ ขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งครับก็คือ เข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com คุณก็เปิดเข้าเว็บเราชนะ .com ตามปกติเลยนะฮะ เข้าไปในเว็บไซต์ ขั้นตอนที่สองก็คือ เลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์เราชนะ เดี๋ยวมีเมนูตรวจสอบสิทธิ์เราชนะจะมานะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มา แต่ถ้าเกิดวันที่เปิดรับนะฮะ จะมาตรวจสอบสิทธิ์เราชนะมา ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้ตอนที่ วันที่เขาเปิดเปิดการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะ ก็แสดงว่ามีแถบตรวจสอบสิทธิ์เราชนะมาแล้ว คุณก็เข้าที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็สามารถดูตรวจสอบสิทธิ์เราชนะได้ครับ แล้วก็สามก็คือนะฮะวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ง่ายมาก คือขั้นตอนที่สามคือคุณต้องกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และก็ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะฮะตรงนี้สำคัญมาก เลขบัตรประจำตัวประชาชนทำไมต้องกรอกครับ เพราะว่าเขาจะตรวจสอบกับ ฐานข้อมูลของคุณ ฐานข้อมูลของคุณเนี่ยจะใช้ตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นตัวบุคคลของคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลงทะเบียนคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันได้บัตรประชาชนเลขไหนนะครับ คุณอยากจะตรวจของของใคร ก็ใช้บัตรประชาชนเลขนั้น อย่างเช่น สมมติคุณลงให้ญาติคุณบัตรประชาชนเลขของเขา คุณก็จะตรวจของญาติคุณ คุณก็ต้องเอาบัตรประชาชนเลขของญาติคุณมาใช้นะครับ ของใครของมันนะครับ ไม่รวมกันนะ เป็นส่วนบุคคลนั่นเองครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ก็คือ ระบบจะแจ้งว่าถ้าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะครับ อ่า ระบบจะมาแจ้งนะครับ ก็ถ้าเกิดระบบแจ้งแล้วว่าคุณได้รับสิทธิ์ คุณก็โชคดีดีๆด้วยครับ ได้ เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วทำอย่างไรนะฮะ ตรงนี้ก็มีทางออกมาให้นะครับ ผู้ที่ผ่านการคัดกรองเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก่อนจะไปดูว่าถ้าไม่รับสิทธิ์จะทำยังไง เอาไล่รับสิทธิ์ก่อน พอได้รับสิทธิ์คุณจะต้องทำไงต่อนะครับ คร่าวๆนะ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองได้รับสิทธิ์เราชนะเนี่ย วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ และได้วงเงินครั้งแรกจำนวน สองพัน บาทนะ อันนี้คือคุณจะได้เงิน สองพัน บาทในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ได้รับวงเงินอีกครั้งละ หนึ่งพัน บาท ทุกวันพฤหัสในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ และ สี่ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า มีนา สองห้าหกสี่ นะครับ ก็จะได้ทุกวัน พัน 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 หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ห้าพัน บวกอีก สองพัน เป็น เจ็ดพัน บาทพอดีครับ ก็จะได้ครบประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มีนา หกสี่ ครับ ได้ เจ็ดพัน บาทครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ไม่จำกัดเงื่อนไข จังหวัดทะเบียนบ้านไม่จำกัดครับ ยอดเงินที่ได้รับเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้สูงสุดตามจำนวนสิทธิ์ที่ได้รับนะครับ ยอดเงินที่ได้รับสามารถสะสมไว้ใช้จ่ายได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ เงินที่ได้รับสิทธิ์เราชนะไม่สามารถโอนหรือเติมเงินได้ สามารถนำไปใช้ซื้อสินค้าและบริการที่ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเราชนะเท่านั้นนะฮะ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผม ทั้งหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ ถ้าเกิด คุณไม่ได้รับสิทธิ์จะทำอย่างไรนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับสิทธิ์ครับ ผมไปอ่านข้อมูลมานะครับผมเขาก็มีทางกระทรวงทางอันนี้หน้าข้อมูลที่ผมได้เนี่ยมาจากทางกระทรวงการคลังเลย เขาบอกว่านะฮะกระทรวงการคลังได้บอกว่าถ้าเกิดคุณตรวจสอบแล้วมันไม่ได้สิทธิ์ คุณสามารถอุทธรณ์นะฮะสามารถส่งเรื่อง อุทธรณ์ไปนะครับในเว็บไซต์เราชนะ .com นี่แหละจะมีให้อุทธรณ์ให้คุณส่งเรื่องไปอย่างไรนะครับส่งไปให้ทางเว็บเราชนะ .com ส่งไปอุทธรณ์ได้หนึ่งครั้งนะครับพอคุณส่งไปนะฮะ แล้วเขาก็จะอุทธรณ์ตรวจสอบคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีโอกาสได้สิทธิ์ไหมนะฮะ ถ้าเกิดตรวจสอบทุกอย่างแล้วตามคุณสมบัติที่ ที่เราให้ฟังก็คือมีเป็นคนสัญชาติไทยสิบแปดปีบริบูรณ์ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไม่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอื่นใดในภาครัฐ ไม่รับบำเหน็จบำนาญนะครับผมเบี้ยหวัดส่วนราชการไม่ได้เป็นผู้ที่พึงได้พึงประเมินคือไม่มีรายได้ สามแสน ต่อปีแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน ห้าแสน นะครับถ้าตรวจสอบแล้วตรงตามนี้นะครับ ผ่านตามคุณสมบัติทุกอย่างตามนี้นะครับคุณก็จะได้สิทธิ์นะแต่ถ้าเกิดคุณตรวจสอบแล้วไม่ได้ไม่ได้นะครับครั้งที่สองแล้วไม่ได้อีก กระทรวงการคลังก็ถือว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วถือว่าครั้งที่สองเนี่ยคือเป็นการ เป็นการบทสรุปเลยนะฮะก็คือเป็นการสรุป โดยตัวโดยตัวโดยตัวเองเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้ในครั้งที่สองก็คือไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดคุณได้ในครั้งที่สองก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผม นะฮะอ่ะ โอเคครับก่อนจะไปครับทวนอีกรอบนึงครับขั้นตอนการลงทะเบียนการไม่ให้ลงทะเบียนนะขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์เราชนะแบบง่ายๆมีสี่ขั้นมีอะไรบ้างครับหนึ่งคือเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com ครับสองคือเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์เราชนะครับสามคือกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก นะฮะและกดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนของคุณสิบสามหลักนะครับจะเลขอะไรก็กรอกไปให้ครบจะตรวจของใครคุณสามารถเครื่องหนึ่งสามารถตรวจได้หลายคนนะครับจะตรวจของญาติคุณในเครื่องเดียวกันเลยก็ได้ นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันนะครับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสามารถตรวจกี่คนก็ได้สิบคนก็ได้นะครับผม สมมติคนทั้งหมู่บ้านมาถามคุณให้ตรวจสอบสิทธิ์ให้ก็ได้นะครับได้ครับ แล้วก็กระปุ่มตรวจสอบสิทธิ์หลังนั้นนั้นเนี่ยขั้นตรวจสอบสิทธิ์ขั้นที่สี่ก็คือ ระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเราชนะครับก็จะแจ้งสรุปมาว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ครับโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ